สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเต้นะครับนักวิเคราะห์กลุ่มก่อสร้างของเรานะครับซึ่งวันนี้เรามีการออกบทวิเคราะห์ตัว Construction Service Sector แล้วก็จะมีการพูดถึงสถานการณ์ในปีหน้าด้วยนะครับว่าเราจะคาดหวังอะไรได้ไหมกับก่อสร้างหลังจากที่ปีนี้คาดหวังอะไรไม่ได้นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับเต้
ครับผม ครับ ครับก็ผมขอ recap สั้นๆก่อนนะครับ ตัวผลประกอบการในกลุ่มรับเหมาที่เราcover อยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ย
อืม
ผลประกอบการไตรมาส3เนี่ย ตัวกำไรเนี่ยโดยรวมนะครับเรา cover อยู่ทั้งหมด 7 ตัวนะครับออกมาที่ 272 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าหดตัวลงไป 72% year on year นะครับตรงนี้เป็นผลมาจากอะไรครับก็ต้องบอกว่าเป็นผลมาจาก
อืม
ตัวงานภาคเอกชนส่วนหนึ่งมันหายไปนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของแรงงานอีก ซึ่งตรงนี้นะมันทำให้การ convert ตัว backlog มาเป็นรายได้เนี่ยมันทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
อืม
ถ้าเรามาดูในตัวของตัวรายได้เนี่ยตัวรายได้ของกลุ่มนะครับก็
ครับผม
ออกมาโดยรวมที่ 29,000 ล้านบาท
อืม
ลดลงไป 14% year on year นะครับตรงนี้เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีงานก่อสร้างโครงการใหญ่ๆหลายโครงการนะครับ
ครับ อืม
อย่างเช่นตัวรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออก รถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่มันมีความคืบหน้าของโครงการเยอะก็เลยทำให้
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นฐานที่สูง แล้วก็เลยทำให้ปีนี้เนี่ยเราเห็นการชะลอตัวลงของรายได้นะครับ
ครับ
มาดูที่ตัว Margin กันบ้างนะครับ ตัว Margin เนี่ยมันก็ต้องบอกว่าหดตัวลงเหมือนกัน ตัว Margin เนี่ย ทั้งโดยรวมทั้งหมดในหุ้นที่เรา cover อยู่เนี่ยมัน margin มันลดลงมาเหลือ 12.9%
ครับ
ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยมันอยู่ที่ 18.6%นะครับ
อืม
อันนี้มันเป็นเพราะอะไร มันก็เป็นเพราะส่วนหนึ่งก็คืองานที่มี margin ต่ำเนี่ยมันเข้ามามีส่วนผสมเยอะขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปคือเรื่องของ ปัญหาแรงงาน
ครับ
นะครับ
คือเรียกง่ายๆว่าอาชีพผมแชร์กับนักลงทุนฟังก่อนคือในอดีตบ้านเราเนี่ย
พอ อืม
gross margin เวลาเขาดูก่อสร้างเนี่ยมันจะเห็นเลข7เลข8นะ
ครับ
ตอนช่วงดีๆอ่ะตอนนี้มันลงมาเหลือแบบ6
ครับ
5 4นะครับส่วนหนึ่งเลยก็คืออธิบายก่อนเวลาจะดู
ใช่
gross margin ของก่อสร้างที่ดีๆเนี่ยส่วนมากคือรถไฟฟ้าใต้ดินอย่างเงี้ย
ครับใช่
margin จะดีแต่ว่าถ้ามันเป็นพวกการทำถนนหนรางทำมอเตอร์เวย์ทำแบบรถไฟที่ไม่ใช่รถไฟฟ้าครับอันนี้ผมว่า
ถูกต้อง ครับ ครับ
margin มันจะค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าแล้วมันก็เห็นภาพแบบนั้นจริงๆนะครับอ่ะต่อ
ครับผม ครับ แล้วมันก็จะมี margin อีกตัวหนึ่งของกลุ่มรับเหมาที่อาจจะค่อนข้างดีกว่าพวก main contractor หน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
20 10 กว่าๆ10
อืม
ปลายๆนะครับผมก็ทีนี้ก็มาต่อกันที่ตัวปัญหาแรงงานเนี่ยมันก็เลยทำให้ ผู้รับเหมาบางรายเนี่ยเวลาที่จะไปจ้างแรงงานเข้ามาที่เป็นแรงงานในประเทศเนี่ยมันก็มีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับผม
ครับ
ก็แต่ถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยถามว่าใครเป็น winner นะครับสำหรับไตรมาส 3 นี้เราก็พิจารณาจาก2มุมมองนะครับมุมมองแรกก็คือเรื่องของ
อืม
backlog ต่อรายได้ ว่าใครมี backlog ต่อรายได้ที่สูงที่สุด แล้วก็ในไตรมาส3เนี่ยสามารถ ปรับเพิ่มขึ้นมาได้จากในไตรมาส2นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการเติบโตของกำไรหลักนะครับว่าตัวไหนมีการเติบโตของกำไรหลักในเชิง year on year ที่ดีนะครับผม
ครับ
เราก็ได้ winner ออกมา 2 ตัวนะครับพี่บอมก็เป็นตัว STEC นะครับกับตัว
อืม
CK นี่ครับผม
ครับ แล้วก็คือเต้กำลังจะบอกว่าปีนี้ก็ต้องแต่ก็ต้องเข้าใจอ่ะปีนี้มันเป็นปีของโควิดอ่ะเราไม่เห็นโครงการอะไรเลยแต่ปีหน้าอาจจะเริ่มหวังได้
อ่าครับใช่ ครับ
นะครับแล้วเราลองไล่ไทม์ไลน์ให้กับนักลงทุนฟังหน่อยครับว่าเดี๋ยวผมพี่พูดสายสีส้มก่อน
อ่าครับ
นะก็คือสายสีส้มเนี่ยในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับก็จะมีศาลปกครองในเดือนธันวาคมแล้วกันเรียกว่าเดือนธันวาคมศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็น่าจะมีการพิจารณาละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคำร้องของฝั่ง
ครับ
ทาง BTS แล้วก็ที่พูดไปถึงศาลชั้นต้นที่พูดว่าให้กลับมาเป็นแบบ100
ครับ
กับ 0ในการประเมินความหมายก็คือให้เป็นยื่นแข่งขันทางด้านราคา
ครับ
ซึ่งจากเดิมรฟมเนี่ยบอกว่าเอาเทคนิคเข้ามาด้วย30แล้วก็ราคา 70แต่ว่าตอนหลัง
อืม
BTS ก็ไป เรียกร้องว่าให้เป็น100 กับ 0เหมือนเดิมรวมถึงนะแล้วก็ศาลชั้นต้นก็ได้ ตีความไปในทางนั้นด้วย
ครับ
นะครับว่าเป็นอย่างนั้นนะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับศาลปกครองสูงสุดก็จะมีการตัดสินซึ่งตัดสินในสัปดาห์ในเดือนหน้า
ครับ
ในเดือนธันวาคมนี้แหละนะครับสิ่งที่เราจะเห็นเลยคือถ้าโปรเจกต์นี้ไม่ว่าศาลจะตัดสินว่าเป็นแบบไหนเนี่ยก็คือผมก็คิดว่าอย่างน้อยคือถ้ามันมีความชัดเจนแล้วมันเดินเร็วได้
อืม
ผมว่ากลุ่มก่อสร้างจะเริ่มวิ่งจากสายสีส้มนี่แหละ
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะว่า <laughs> ปีที่ผ่านมาไม่มีสักโครงการเลย
ใช่
นะครับแล้วโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่และมาจิ้นดีด้วยนะครับแสนกว่าล้านนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องมานั่งดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแข่งขันแล้วใครจะได้ซึ่งถ้าเขามีการตีความเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วถ้ารฟม.ไม่ได้มีการออกมาเรียกร้องใดๆเพิ่มเติมอีกเนี่ยมัน3สัปดาห์4สัปดาห์มันทราบผลเลย
คือ ครับ ครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอาจจะเห็น short term rally ปลายปีนี้ได้
เป็นไปได้เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามแผน
นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีสายสีม่วง
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ม่วงมันเปิดเดินแล้วแต่จะมีม่วงส่วนต่อขยายที่ลงไปราชบูรณะ
ครับ ครับม่วงใต้
นะครับอันนี้ก็จะเห็นนะครับแล้วมีโครงการอะไรอีกครับเต้มีเขื่อน
ครับ มีเขื่อนอันนี้มีเขื่อนใหญ่อันนี้มูลค่าค่อนข้างใหญ่นะครับประมาณเทียบได้เท่ากับตัวไซยบุรีนะครับตัวนี้ก็
ก็แสนกว่า
ใช่เป็นเขื่อนอยู่ที่ลาวนะครับหลวงพระบางก็
ครับ
ตัวนี้เนี่ยตัว ถามว่าคนที่น่าจะได้เนี่ยนะครับก็คงหนีไม่พ้นตัว CK นะครับเพราะว่าก็เป็นคนที่เข้าไปดูงานเข้าไปคุยศึกษาตอนนี้ไปซื้อบริษัทที่ศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการเจรจานะครับระหว่างรัฐกับรัฐนะครับเรื่องของปริมาณการซื้อขายไฟเนี่ยว่าจะมีการซื้อขายไฟกันเท่าไหร่นะครับก็
ไปซื้อแล้ว ครับ
คาดว่าจะเห็นความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ยในช่วงปีหน้า ก็น่าจะเห็นการพูดคุยกันแล้วก็อาจจะเซ็นสัญญากันในปีหน้านะครับผมในส่วนของงานก่อสร้างก็อาจจะต้องขยับไปสักนิดนึงเพราะโครงการมันค่อนข้างใหญ่นะครับจะต้องมีการเรื่องของการเวนคืนที่ดินนะครับในการ
อืม
ย้ายสาธารณูปโภคต่างๆนะครับก็อาจจะเห็นการก่อสร้างในปี 22 เลย
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ามีงานนี้เข้ามาเนี่ยต้องยอมรับว่าโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่ก็น่าจะเป็น sentiment บวกต่อหุ้นในกลุ่มได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติ CK ได้งานตัวนี้ไปมันก็เหมือนเป็นการดูด supply ของผู้รับเหมาออกไปบางส่วนบ้างนะครับก็ทำให้ภาพรวมของการแข่งขันเนี่ยมันน่าจะดูดีขึ้นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มาที่สายสีม่วงบ้างนะครับสายสีม่วงเนี่ยก็เป็นสายที่
อืม
คิดว่าเราต้องตามมาติดๆนะครับหลังจากสายสีส้มก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างอยู่แล้วครับผมแล้วก็
อืม ครับ
ทางภาครัฐเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะหาตัวผู้รับเหมาได้นะภายในช่วงเดือนมิถุนาถึงกันยายนปีหน้านะครับผมแล้วก็จะเร่งให้มีการก่อสร้างเลยก็จะเริ่มก่อสร้างเดือนสิงหาคมเลยอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
ตัวงานมูลค่างานก่อสร้างของสายสีม่วงเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 80,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็
อืม
มันจะแบ่งสัญญานะครับออกเป็นประมาณ4สัญญาซึ่งตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
จะแบ่งย่อย
คือจะบอกว่าส้มอ่ะคนเดียวอ่ะได้หมด ใครชนะส้มอ่ะได้ทั้งโครงการเลยก่อสร้างเอาไปเลยแสนล้านแต่ถ้าม่วงเนี่ยแบ่ง
ใช่ ถูกต้อง แบ่งมันมีแบ่งเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีรายกลางนะครับรายใหญ่เนี่ยก็อาจจะแบ่งงานกันนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มองว่าตรงนี้เนี่ยจะลด
อ่า
ความรุนแรงในการแข่งขันของกลุ่มรับเหมาลง
ครับ
นะครับแล้วต่อจากสายสีม่วงสีส้มสีม่วงไปแล้วมีอะไรอีกก็มีตัวรถไฟทางคู่นะครับตอนนี้เนี่ยรถไฟทางคู่จริงมีหลายสายนะครับแต่ว่ามันมีอยู่2สายที่มีความเป็นไปได้นะครับซึ่งสองสายนี้เนี่ยก็คือสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือบ้านไผ่นครพนมนะครับซึ่งสองสัญญานี้มูลค่าแสนกว่าล้านนะครับก็
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ อ่า ครับ
มูลค่าค่อนข้างเยอะแล้วก็
อืม
แต่ว่าสัญญาแต่ละสัญญาเนี่ยเขาก็จะซอยให้ใหญ่ขึ้น
อืม
มูลค่าต่อหนึ่งสัญญามันใหญ่ขึ้นตอนนี้
ดี ดี
อันนี้มันจะดี
ไม่ใช่ไปซอยแบบเล็กๆๆๆๆผมว่ามันไม่เหมาะอ่ะ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะดีกับอะไรครับพี่บอมก็ดีกับผู้รับเหมารายใหญ่ถูกไหมครับเพราะว่าเขารายใหญ่มีโอกาสเข้าไปรับงานมากกว่ารายเล็กอยู่แล้วถ้าเกิดมูลค่าสัญญามันเยอะๆนะครับ
อืม ครับ คือผมว่าสมมติเป็นโปรเจกต์ระดับแบบแสนล้านน่ะผมว่าแบ่งได้แต่ถ้าสมมติเป็นโปรเจกต์แบบหลักพันอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าสมมติว่าแบ่งเยอะๆแบบนี้คือหนึ่งเลยคือความยากลำบาก
อืม อ๋อ ครับ
นะเพราะจริงๆคุณต้องบอกว่าพอรายใหญ่ได้อะจริงๆมันไม่ได้ว่ารายใหญ่เขาทำเองนะบางทีเขาก็ไป sub ต่อรายย่อย
อืมถูกต้อง
คือไม่ได้บอกว่ารายใหญ่ชนะเปิดชื่อมาเป็นรายใหญ่หมดว่าเป็นบริษัท A B C แล้วรายย่อยจะตายไม่ใช่
ครับ
รายใหญ่เขาได้แล้วเขาก็แบ่งรายย่อยต่อเพราะว่ามันก็ต้องไป sub
อืมจะมีงานซับกันใช่ครับผม
คนอื่นต่อด้วยนะครับแต่ว่าความชัดเจนของการประมูลเนี่ยที่ผมมองเลยคือเรื่องนี้คือมันอย่างน้อยมันช่วยการกระตุ้นของเศรษฐกิจนะครับซึ่งที่เมื่อกี้เนี่ยเราก็มีการพูดกันไปเรื่องที่ว่าเต้ก็มีการทำประมาณการด้วยว่ารับเหมาเนี่ยที่มัน
ครับ
delay มาเยอะเนี่ยมันก็ไปกดดันเรื่องของ government spending นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปคือ government spending รอบนี้ปีหน้าเนี่ยหลายคนเขาก็เริ่มมีการให้ความหวังกันนะครับแต่เต้แตะประเด็นนี้นิดนึงครับ
ก็ คือถ้าเกิดเราดูตัว GDP ที่มันออกมานะครับในไตรมาส
อืม
3ที่ออกมาเนี่ยมันต้องยอมรับว่ามันออกมาดีกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าคือณตอนนี้เนี่ยทางธปท.เองเนี่ยมันก็เขาก็ยังไม่ได้มีการที่การปรับประมาณการใหม่เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าถ้าเราดูตามประมาณการเดิมของเขาเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
นะครับว่าเอ้ยงานก่อสร้างในปีหน้าเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่า
อืม อืม
ทางธปท.เองก็มองว่างานก่อสร้างในปีหน้าเนี่ย มันจะต้องเป็นตัวขับเคลื่อนหลักอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะจากภาครัฐเนี่ยก็เขาก็มองนะครับการเติบโต
อืม 11%
ใช่ในปีหน้าเนี่ยภาครัฐเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นเลขนี้มานานแล้วนะ
ถึง 11% ถือว่าสูงมากนะครับก็ตรงนี้เนี่ยมันก็สอดคล้องกับมุมมองของเราว่าทางภาครัฐเนี่ยน่าจะเข็นโครงการออกมาเซ็นแล้วก็ประมูลอย่างข่าวล่าสุดที่ผ่านมามันก็มีการเซ็นโครงการ
อืม ใช่ อ่า
รถไฟไทยจีนถูกไหมครับก็มีผู้รับเหมาก็เป็นส่วนมากก็อาจจะเป็นรายกลางนะครับถึงรายเล็กมีรายใหญ่มี
อ่ามาละ อ่า
EITD
ครับ
แทรกเข้ามาบ้างก็ตรงนี้เนี่ยมันก็ช่วยยืนยันภาพนะครับว่า
อืม
รัฐเนี่ยยังคงให้ความสำคัญกับการลงทุน
ครับ
ในส่วนของงานก่อสร้างนะครับซึ่งจะเป็นปัจจัยกระตุ้นหลักส่วนภาคเอกชนเนี่ยถ้าเราอิงจาก forecast ของธปท.เนี่ยมันก็ imply เรื่องของงานก่อสร้างที่เติบโตขึ้นในปีหน้าได้ประมาณ 4-5% อะไรประมาณนี้นะครับก็ยังถือว่าเพิ่มน้อยนะครับจากฐานที่ต่ำด้วยก็ต้องยอมรับว่าอย่างที่บอกไปว่ากำลังซื้อของผู้บริโภคลดลงนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนของเอกชนเนี่ยมันก็ย่อมจะต้องลดลงไปตามนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเข้ามานั่นก็คือตัวการลงทุนจากภาครัฐนั่นเองก็คือเรื่องของการก่อสร้างด้วยนะครับผม
ครับ อืม โอเค โอเคนะครับแล้วก็มาในฝั่งของตัว rotation ของกราฟนะครับก็ซึ่งก็คือกราฟนี้เป็นกราฟที่ผมเคยเปิดไปนะครับว่าตอนนี้นะครับการ rotate เนี่ยนะครับแบงก์เนี่ยเริ่มมาแล้วนะไปเขียวแล้วแต่ว่าใครที่อยากที่จะดูแบบ อย่างที่ผมบอกไปคือใครที่จะดักซื้อนะครับดักซื้อเพราะว่าโซนเนี่ยมันยังอยู่ในโซนแดงอยู่นะครับซึ่งเดิมเลยเนี่ยเปิดให้เห็นภาพก่อนนะครับเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ October เนี่ย แบงก์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไง
อืม
แดงอยู่ แล้วก็นิ่งเลยอ่ะใครถือแบงก์อยู่นี่โหกดแล้วกดอีกนะครับแต่เดือนเดียวนะครับแบงก์ถัดมานะครับ24
อืม ไม่ไปไหนเลย
November เป็นยังไงครับแดงพุ่งมา
โอ้โห
เข้าฟ้าแล้วกำลังจะไปเขียวเลยคือโมเมนตัมบวกแล้วก็
อืม
relative strength บวกนะครับนั่นก็คือเป็น rotation
ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นกราฟที่เป็น rotate นะครับซึ่งรอบนี้นะครับ construction ครับนักลงทุน
มันเหมือนกำลังไหมเหมื
เหมือนแบงก์เมื่อเดือนที่แล้วเลย
อนกำลังจะมาใช่ไหมครับ
เหมือนกำลังจะมาแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทะลุทะลวงเหมือน
เหมือนแบงก์หรือเปล่า
Energy ไหมเหมือนแบงค์ไหมเหมือนปิโตไหมที่มันเป็นการวกออกจากแดงขึ้นมาที่น้ำเงินและไปเขียว
อ่า
นะครับซึ่งตอนนี้ปิโตเขียวแล้วนะครับ
อืม
Energy อยู่น้ำเงินแก่ๆและกำลังจะไปเขียวแบงค์เนี่ยเขียวแล้วนะครับดู construction ตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง
ครับ
ผมต้องบอกก่อนเลยว่า sentiment มันไม่มี sentiment บวกเลยแหละนะครับอันนี้แต่ต้องบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยเราคาดการณ์ว่ามันจะเป็น sector ที่มันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบแรงเหมือน sector อื่นๆนะครับเพราะว่ากำไรมันอาจจะยังไม่ได้แบบฟื้นตัวมากนักนะครับแต่ว่า
ครับผม อืมยังไม่เห็นการฟื้นตัวหลายชัด
Laggard play เนี่ยดู construction ไว้นะครับแล้วถ้ามันมีสีส้มสีม่วงมาเนี่ยซึ่งแบบ10 เดือนที่ผ่านมามันไม่มีเลยอ่ะพอมันมี 2โปรเจกต์นี้มาแล้วมันโปรเจกต์รวมๆกันเนี่ย200,000
อืมมัน
ล้านเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะมีการกระตุกเล่นของกลุ่มก่อสร้างได้นะครับวันนี้เราเลือกเป็นช.การช่างเป็นตัว
อืมครับผม
top pick ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับโอเค ประมาณนี้สำหรับกลุ่มก่อสร้างนะครับขอบคุณเต้มากวันนี้สวัสดีครับ
ครับ